สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้นะแววกะมาฟาร์มใหญ่เนาะค่ะ กะเลยสิมาถ่ายทองอุไรให้พี่น้อง ที่เพิ่นคิดฮอดทองอุไรได้เห็นเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาหมู่เพิ่นมาไว้อยู่นำ บ่ทันได้ปล่อยแพะเลยค่ะมื้อนี้ <coughs> อากาศร้อนค่ะ ก็เลยว่าบ่ปล่อยเพิ่น ให้เพิ่นกินอยู่ทางในคอก บ่ายๆ ค่อยสิปล่อย ก็เลยจับเพิ่นแต่งโตได้ หมู่เพิ่นค่ะนี่ ตัวใหญ่กว่าเพิ่นอยู่ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์บอเด้อค่ะนี่ คล้ายๆ กับทองพูนกับทองเพิ่มค่ะ แพะพันธุ์บอ ตัวใหญ่ ลำโตใหญ่ ขาใหญ่ น้ำหนักโตดี แต่สิบ่ค่อยทนโรค คือพวกทองอุไร ทองอุไรสิเป็นพวกลูกผสมค่ะ ทองอุไร นี่ก็ขังไว้จำนวนหนึ่งค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์ขังไว้ค่ะ ดื้อแฮง ไล่ชนคน แล้วบ่ทันได้ทำความสะอาดคอกเลยค่ะ เพิ่งมาฮอด ก็ไปตัดใบกระถินมาให้เพิ่น ตัวนี้ยังบ่ทันมีชื่อเด้อค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิชื่อให้เพิ่นหยังดี แต่สิเอามาเป็นคู่กับทองอุไรค่ะ มาไว้ถ้าถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าขนาดโตเพิ่นไล่เลี่ยกันค่ะ แต่ว่าตัวสีขาวนี่มันกะสิมีโครงสร้างที่ใหญ่กว่าทองอุไร แนมทางหลังเป็นจั่งซี้นึกว่าแต่ทองเพิ่มค่ะพี่น้อง ปกติทองเพิ่มกับทองอุไรเพิ่นสิกินคู่กันจั่งซี้เนาะค่ะ ทองอุไรมาเข้ากล้องหน่อยลูก มานี่เร็ว เป็นอย่างโบคือจังเบี่ยวเถอะลูก โบเปี่ยวตะแลกแคกเลยน้องทองอุไร FC หลายๆคนว่าอยากเห็นทองอุไรแต่งโตอีก นายแววก็เลยจับเพิ่นมาใส่สูทอีก พอได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าปล่อยลงสนาม นาแววกะ แดดร้อนแห้งค่ะ ถ้าสิไปถ่ายอยู่ในสนาม ย่างกลับไปกลับมาบ่ไหวค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนหลาย คิดฮอดทองเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ นาแววเห็นสนามหญ้าอยู่บ้านนาแววก็คิดฮอดเพิ่น น้องอุไร คิดถึงทองเพิ่มไหม มาลูก นอนลงลูก โบกับเบี้ยว พวกพี่ๆขึ้นมา ได้ยินเสียงเหาะ เดี๋ยวก็ปล่อยเอาเพิ่นออกแล้วพี่น้อง ปล่อยไปลงไปตาราง อยู่เทิงๆนี่เย็นค่ะ ลมโกกอยู่ดีค่ะ อากาศดีค่ะ ทองอุไร ทองอุไร ทองอุไรบ่สนไผกินอย่างเดียวค่ะ สงสัยฮ้องหาแม่ เดี๋ยวสิปล่อยแล้วลูกเอ้ย ทองอุไรบ่คิดฮอดแม่แล้ว ทองอุไรไปจากแม่ไปดนละ แม่ก็หลงลูกละติ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะแววก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าโย ชาแนลแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้น้าโยในการเฮ็ดคลิป ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง บ่เจ็บบ่จนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ